ไม่เอ้ย อย่าเคาะอย่างนั้นดิ เดี๋ยวแตก เดี๋ยวมันแตก ไม่ต้องเคาะอย่างนั้น เอามือหยิบได้เลย
เออ
เออ ไม่ต้องเคาะนะ เดี๋ยวมันแตก
ไม่ต้องก็ได้ ลูฟี่ช่วยช่วยหาแต่ไม่ต้องจับนะ
ขึ้นมา
เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวลูฟี่ยังเด็กเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวมันมีอาจจะมีพยาธิด้วย อุ้ย
เมื่อกี้พี่เรือก็เดินมาใส่น้ำ
บอกพี่เลิฟให้พี่เลิฟมาจับ มองดูดีๆสิ
ไม่ค่อยน่ามีอ่ะ มันไม่ได้มันไม่ได้โผล่ออกมาเลยเนี่ย
มีป่ะ ไม่โผล่อะลูกนี้ว่าแถวนี้เมื่อกี้มันมีอยู่นะ ลูกนี้เห็นนะแถวนี้ พี่เลิฟมาดูดิ เลิฟหาดิ แถวนี้มีอยู่ตัวหนึ่งลองดูดิ ไหนเจอยัง อ้าว ไหนอย่าพึ่ง ขอดูหน่อยครับ โอเค เอาใส่ลงไป หนึ่งตัว
อุ้ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันไปปรับเอง ตรงนั้นน่ะ มีเปล่า ดูดิ
ไม่ใช่อันนี้ นั่นไง
เจอไหม ไหนดูสิ
สองตัว
ไหนดิ
หอยทาก
โอเค
ไม่จำไม่จำมันจำไม่ได้
หอยทาก เอาไหม
เริ่มจากการดิ
ไม่ต้องไปฉีดมันหรอกพ่อเป็นมา
อืม
นะ คุณจะไปร้าน
เอามือขึ้นได้แล้วน้ำมันหมดแล้ว อุ๊ยอันนี้ใหญ่ น้ำอย่างเยอะเลย ลูฟี่เอามือออก เดี๋ยวพี่คันเองอุ้ย
อย่าให้น้องกดตอนหลังอะ
อุ้ยตัวใหญ่น้ำเยอะอุ้ย อร่อย กินแล้วกินแล้วครับตอนนี้ กินแล้วครับ
กินแล้วครับ
เขาออกมาแล้ว
ชื่อน้องฮาชิกับโด ฮาชิแล้วกัน ครอบครัวฮาชิแล้วกัน ตั้งชื่อให้ว่าครอบครัวฮาชิ นี่ไงลูกมันพ่อแม่
ไหนพ่อแม่
พ่อ แล้วก็
ครับ
ไม่ใช่
เอา
คือหอยทาก
ใช่แต่มันเป็น
เอาสิ พูดด้วยสิลุงเนเขาถ่ายคลิปเดี๋ยวส่งไปให้หมาม่าดูเนี่ย
ที่มิโดริ
นี่คือหอยทากนะคะ
ครอบครัวครอบครัวมิโดรินะครับ ตัวลูกเป็นมิโดริ มิโดริดนตามิโดริ มิโดริคุมิมิโดริ ฮามิโดริมาซาชิแล้วก็มิโดริ แล้วก็มิโดริอะไรนะ
ครอบครัวญี่ปุ่นเหรอ
แล้วก็
จะชวนพี่ซันมาดูหอยทากดิ
เออ
ไม่อยาก ดูพี่ชน ไม่อยากให้พี่ชนมาเล่นนะ ฮะ พี่เรือไปไหนอะ นี่
ครับ
พี่เรือไปไหน
พี่เลิฟไปชวนพี่ซันมาดูหอยทากกินอาหาร เห็นไหมเห็นไหม เลิฟมันเดินแล้วเลิฟ
อุ้ย เจอได้ที่บางปะกงกงกงขึ้นกี่แฟนเพื่อนที่โรงเรียนของผมมาแต่แฟ อีแกปอบมากับแกไม่ใช่ลิเบ
พอแล้วมันเยอะเกินไป
อุ้ยพ่อออกมาแล้วอ่ะ เฮ้ยพ่อมันนี่นา
มันเดินนะฮะ
ขอให้ดูเลย
เหงื่อแตกเลยอะคุณพ่อ
เดี๋ยวเรากินมา มันทำอะไรอะลูก
เราจะหาบ้านมันกลับบ้าน
<laughs>
ลูกโน โนโนโน ลูกมันลูกมันนั่นไงนั่นไง ลูฟี่กลับบ้านแล้ว ไปเล่นสไลเดอร์